ขอเสียงโหยพี่กิ๊ฟชวนชื่นดังๆหน่อยนะตลกรูปหล่อหน้าตาดี เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ กลัวกลัว เฮ้ยไม่ใช่ ไปไปกา
ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา
โอ้โห เล่นสะดุ้งอะไร
ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานแล้วก็โทรกลับมาเอาละว่าเป็นเสียงคนอื่นชาเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา
หัวโลก
ขอโทษนะครับแฟนคุณขอพับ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 แฟนคุณขอพับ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 แล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย แฟนคุณใจน็อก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 แตกนั้นจะต๊อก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 รีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน เล่นกินไม่ธรรมดาไม่ผสมโซดาเติมจนเป็นอัตราไม่จบของสุราขอพับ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 ได้เวลาขอพับ เชียบ วัยรุ่นอยู่ไหนเสียงมาเว้ย
ร้องไม่เพลง
มองแล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไงคนคิดถึงเข้าใจเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวตอนกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยไม่นานแล้วก็โทรกลับมาไว้ เป็นเสียงคนอื่นชาเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับไปแฟนมึงขอพับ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 แฟนมึงขอพับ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 ตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย แฟนมึงมันน็อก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 แดกดันตันต๊อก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 รีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กันโอ้โหเต้นมันเว้ย แฟนคุณขอพับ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 แฟนมึงขอพับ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 ตอนนี้ละเสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย แฟนมึงมันน็อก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 แดกนั้นตันต๊อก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  รีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน ร้านยังไม่ปิด ลูกใครวะเนี่ยเฮ้ย วัยรุ่นเว้ย สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะฮะไม่ต้องยังไม่ต้องตบมือนะยังไม่ต้องตบมือ
อ่าไม่
สวัสดีทุกท่านนะฮะ หิวน้ำซื้อเลยลูกไปเลยลูก
โอ้โห กว่าจะเดินกลับมา ซื้ออีกรอบ
อาหารอร่อยมากที่นี่กับข้าวอร่อยของไม่มีตังค์เหรอ อ้าว จริงไหมเนี่ยเอาเอาจริงๆไม่มีตังค์เหรอ
ยังไงอ่ะ
เออพี่ก็ไม่มีว่ะ
ผมก็จะยืมลุงเอสองร้อย
เอาเท่าไหร่นะ พี่พี่ยืมยี่สิบบาทให้น้อง มีปะไม่มีเหรอ ติดไว้ก่อนได้ปะติดไว้ก่อนเดี๋ยวโอนให้ ไม่ได้ โอ้แล้วหุ่นขนาดนี้ยี่สิบบาทซื้ออะไรกินพอวะนะเฮ้ย โอ้
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหนี่ไงสุดยอดโธ่ สุดยอดพี่ เยี่ยม
พระเอกพระเอก
โอ้โหน้ำใจ น้ำใจคนสระบุรีเสียงปรบมือให้พี่เขาหน่อยนะครับปรบมือครับ สุดยอดจริงๆ ไอ้วาเอาตังค์ไปเก็บหน่อยดิ
โอ้ย
อ่ะมา โอ้ย เฮ้ย
เอาไปคืน <laughs> วนลูปแล้วเดี๋ยวเอามาให้ใหม่
ขาดอีกเท่าไหร่ อีกยี่สิบเหรอแม่ใครมีสักยี่สิบไหมฮะแถวนี้
เน้นแถวนี้เนี่ย
แม่ถ้าได้อีกยี่สิบเนี่ยโอ้โห พี่มียี่สิบป่ะ มีป่ะไม่มีแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็แบงค์ใบเดิมอ่ะ
วนลูปกันอยู่อย่างนี้ เออ
ไม่เกี่ยว เขาเล่นกัน
ก็เขาชวนคุยอยู่ เออ แก๊งนี้แม่งกากันมากดูทรงแล้ว ใช่ไหม โดนใช่ไหม กากันอยากเต้นเลยนะ เต้นนะอ่ะจัดให้